สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูกันที่ข่าวลือนะคะ จากชาวโซเชียลกันหน่อยดีกว่าค่ะ คือเมื่อวานนี้นะคะ มีคนเห็นสี่สาว BLACKPINK ไปถ่ายงานกันที่สวนสนุก Everland ด้วยนะคะถ้ามีการกระซิบบอกด้วยนะคะ ว่าสี่สาวแล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาไปถ่ายกันตอนที่สวนสนุกปิด ซึ่งก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างคาดเดากันเลยนะคะ ว่าสี่สาวไปถ่ายงานอะไรกันแน่ ระหว่างโปรเจกต์สี่บวกหนึ่งค่ะ หรือลงหน้าปกนิตยสารอีกเล่ม ซึ่งอันหลังนี่ก็คือพักไว้ก่อนก็ได้นะคะลูกๆ ตอนนี้กลับมาทำงานด้านไอดอลกันก่อนนะคะ ทีนี้ข่าวดีของสี่สาว BLACKPINK ค่ะ กับสารคดีใน Netflix Light Up the Sky ซึ่งได้รับรางวัล Best Documentary สารคดียอดเยี่ยมจาก เอส อี ซี Award ในปีนี้กันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับสี่สาว BLACKPINK รวมถึงแฟนคลับด้วยนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะคะสำหรับสารคดีชุดนี้ เพราะว่าถ้าไม่ปังจริงๆเนี่ยแอดว่า วาย จี เขาคงไม่ยอมทำเป็น movie แล้วก็ให้สี่สาวไปอยู่ในโรงภาพยนตร์ของโปรเจกต์สี่บวกหนึ่งอย่างแน่นอน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง เอส เอฟ Cinema ค่ะ เมื่อ สาม วันก่อนก็ได้ออกมาทวิตบอกว่าสิงหาคมนี้เนี่ยเตรียมพบกับ BLACKPINK The Movie พร้อมกันในโรงภาพยนตร์นะคะ โดยบอกแค่ว่าสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ เอส เอฟ Cinema เร็วๆนี้ แล้วก็ทาง วาย จี เองก็ได้ออกมาทวิตภาพโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้ ล่าสุดแล้วด้วยพร้อมลงวันที่ แปด สิงหาคม ซึ่งแน่นอนว่า เอส เอฟ นำเข้ามาฉายในไทยอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าทางเมเจอร์เนี่ยก็น่าจะนำมาแหละ แต่ว่าแอดมินยังไม่มีข้อมูลยังไม่ได้เข้าไปเช็คนะคะแต่ถ้าใครรู้ความคืบหน้าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แต่ว่าสถานการณ์ในไทยตอนนี้เนี่ยโรงหนังมันยังคงปิดอยู่อะค่ะทุกคน แอดมินก็เลยไม่ชัวร์นะคะว่าเราจะได้รับชมกันไหม เพราะว่ามันต้องดูสถานการณ์ต่อไปด้วยอะนะ เพราะว่าโควิดเราก็ยังไม่ดีขึ้น ยอดฉีดวัคซีนก็ยังไม่ได้เยอะขึ้นตามที่ทุกคนหวังไว้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดให้รับชมกันได้ในเดือนสิงหาคมนี้ไหม ยังไงก็คงต้องตามข่าวกันอีกทีหนึ่งอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินเอามาบอกเล่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ